ส่วนที่สามนะคะ กระดาษทำการ กระดาษทำการนะคะมีไว้เพื่อใช้ทำอะไรนะคะ working นะคะ paper หรือ working sheet นะคะ เป็นเครื่องมือที่ช่วยนะคะในการจัดทำงบการเงินนะคะ เป็นเครื่องมือนะคะที่ช่วยในการจัดทำงบการเงิน ให้ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนนะคะ กระดาษทำการนะคะ เปรียบเสมือนกระดาษทด นะคะ ในการปรับปรุงบัญชีสามารถตรวจสอบข้อผิดพลาดได้ง่ายนะคะ ก่อนที่เราจะจัดทำงบการเงิน ซึ่งกระดาษทำการเนี่ยมีอยู่หลายรูปแบบนะคะ เช่น กระดาษทำการหกช่องนะคะ กระดาษทำการจะต้องมีหัวกระดาษนะคะ หัวกระดาษก็จะมีชื่อบริษัทนะคะ กระดาษทำการแล้วก็ วันที่นะคะ คอลัมน์แรกนะคะ คอลัมน์แรกก็คือชื่อบัญชี เช่น ใส่เงินสดนะคะ เงินฝาก ธนาคาร ลูกหนี้ นะคะ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ เลขที่บัญชีเช่น ใส่หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สองนะคะ ใส่เลขที่บัญชี คอลัมน์แรกนะคะ หรือว่าคู่แรกนะคะ หกช่องหมายความว่าไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ หกช่องหรือกระดาษทำการสามคู่ แต่เขาไม่ใช้ เขาส่วนใหญ่เขาจะไม่เรียกกระดาษทำการสามคู่นะลูกนะ เขาจะเรียกว่ากระดาษทำการหกช่องนะคะ ซึ่ง คู่แรกหรือว่าสองช่องแรกก็คืองบทดลองนะคะ งบทดลอง ช่องต่อไปก็คือ งบกำไรขาดทุนก็จะมีเดบิตเครดิตนะคะ งบดุลนะคะ หรือว่างบปัจจุบันเขาใช้ชื่อนี้นะคะ งบแสดง ฐานะ การเงินนะคะ งบแสดงฐานะการเงินนะคะ ซึ่งแต่ละคู่นะคะ เดบิตและเครดิตจะต้องเท่ากันนะคะ หลักการนะคะคือแต่ละคู่ แต่ละคู่ เดบิต จะต้องเท่ากับ เครดิตนะคะ เดบิตต้องเท่ากับเครดิตเสมอนะคะ ต่อไปกระดาษทำการแปดช่องนะคะ มีช่องอะไรเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็จะมี ช่องที่เป็นรายการปรับปรุงนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ รายการปรับปรุงนะคะ ต่อไปกระดาษทำการสิบช่องนะคะ กระดาษทำการสิบช่องมีช่องอะไรเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีช่องงบทดลองหลังปรับปรุงนะคะ งบทดลองหลังปรับปรุงหมายความว่าเราจะต้องเอางบทดลองก่อนปรับปรุงนะคะ บวกหรือลบนะคะ กับรายการปรับปรุงออกเป็นงบทดลองหลังปรับปรุงนะคะ แล้วก็งบกำไรขาดทุนงบดุลนะคะ หลักการยังเหมือนเดิมค่ะ ทุกคู่จะต้องทำไมคะ เท่ากันนะคะ ต่อไปกระดาษทำการ สิบสอง ช่องนะคะสำหรับกระดาษทำการ สิบสอง ช่องเนี่ยนิยมใช้กับธุรกิจอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งมันจะมีงบต้นทุนการผลิตคือตัวนี้นะคะ ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ มีงบต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นมานะคะ อีกหนึ่งงบสำหรับธุรกิจให้บริการและธุรกิจพาณิชย์นิยมใช้กระดาษทำการ สิบ ช่องนะคะ นิยมใช้กระดาษสิบทำการ สิบ ช่องนะคะ ช่วยในการจัดทำงบการเงินนะคะอ่า ทีนี้ถ้ากระดาษทำการ สิบ ช่องนะคะสำหรับธุรกิจให้บริการและธุรกิจพาณิชย์มันจะไม่มีช่องนี้ นะคะ แต่ถ้าเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมมันจะมีช่องงบต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วพอเรานะคะทำกระดาษทำการเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการจัดทำงบการเงินนะคะ การจัดทำงบการเงินเราก็ทำงบกำไรขาดทุนนะคะ ซึ่งงบกำไรขาดทุนเราจะเอาข้อมูลจากช่องนี้ค่ะ ช่องงบกำไรขาดทุนนะคะ เอามาใส่ นะคะ จัดทำเป็นรายงานนะคะ อันนี้คืองบกำไรขาดทุนแบบ ขั้นเดียวนะคะ แบบรายงานแบบขั้นเดียวนะคะ ต่อไปนะคะทำงบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ และก็งบแสดงฐานะการเงินตามลำดับนะคะ